สวัสดีจ้าพี่น้องดอกเข็มสีแดงอยู่คู่กันกับสีชมพูจ้าพี่น้อง สีแดงงามบ่พี่น้อง สีแดงสดใสเลยพี่น้องกำลังบาน งามบ่พี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้องเนี่ย งามงามพี่น้อง ต้นงามงามพี่น้องเห็นบ่นี่ กำลังออกดอกพี่น้องเต็มเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นปะ อืม กำลังออกดอกเต็มเลยจ้าพี่น้องงามบ่นี่ อันนี้ดอกตูมอยู่จ้า นี่ดอกตูมกำลังจะบานจ้าพี่น้อง ดอกเข็มแดงจ้าพี่น้อง นี่ งามบ่นี่ อันนี้คือกันกำลังจะบาน งามบ่พี่น้อง งามก็มาชมน้ำกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็ตูมอยู่กำลังจะบาน ดอกงามๆเลยพี่น้องนี่เต็มเลย เห็นบ่พี่น้อง มีดอกไม้อะไรมาแซมน้ำอยู่นี่สีม่วง งามบ่พี่น้อง งามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้น้องต่ายเลยเด้อคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย ว้าวลมแรงแรงพี่น้องปะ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  ลมแรงมากๆเลยพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายจ้าพี่น้อง